ส่วน เมื่อวานนี้นะคะที่กองละครคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว หัวใจฟรุ้งฟริ้งนะคะของค่ายมาสเตอร์วันค่ะ
ฟรุ้งฟริ้ง <chuckles>
ทีมงานแล้วก็นักแสดงนะคะ ก็เรียกว่าทำเซอร์ไพรส์ย้อนหลังวันเกิดค่ะ ให้กับชายชาติโยดมนะคะ ปีนี้ครบ 40 ปี เกิดวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมานี่แหละค่ะ
ค่ะ
เรื่องนี้นะคะก็เป็นผู้กำกับเอง แล้วก็มีนี่แหละค่ะวิลลี่แมคอินทอชนะคะนำเค้กนะคะยกมาให้แล้วก็มีเยลลี่ดอกไม้ของแม่ก้อยธาริกาผู้จัดด้วยเนี่ยนะคะพร้อมกรอบรูปก็เป็นรูปของพี่ชายนี่แหละค่ะในอิริยาบถต่างๆ ซึ่งเจ้าตัวก็แบบเรียกว่าเขินเล็กๆนะคะเพราะว่า พี่วิลลี่อวยพรว่าปีนี้เพิ่งจะเบญจเพสเท่านั้นขอให้ระมัดระวังตัวด้วยนะ
40 นี่เบญจเพสนะคะ
<laughs> ค่ะเบญจเพสนะคะ
เพศแล้ว 25 แล้วนะครับ ก็ขอให้ยังไงระวังเนื้อระวังตัวเดินทางไปไหนนะฮะ ส่วนพี่เองก็อายุมากกว่าชายแค่ปีเดียวนะ 26 นะฮะ
ตกใจนิดนึง <laughs> เพราะตอนแรกก็เงียบไปแล้วนั่งอยู่คนเดียวปั๊บแล้วอยู่ดีๆก็มีเสียง Happy Birthday <laughs> ดีใจครับดีใจมาก ปีนี้ ลูกก็ดีครับถ้าได้ก็ดี <laughs> จริงๆแล้วคือแบบมันก็เตรียมตัวมานานแล้วนะครับตั้งแต่คือใช่อยากมีลูกตั้งแต่เด็กๆแล้วล่ะคิดมาตลอดนะครับว่าสักวันหนึ่งครอบครัวน่าจะสมบูรณ์ถ้ามีลูกสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็รอได้ครับไม่เป็นไรยังไม่ อายุเยอะเกินไปมั้ง <laughs> ถ้าตัวชายเองเลยเนี่ย นายอยากได้ลูกสาว แต่ถ้าเป็นลูกชายก็ดีครับเพราะว่าที่บ้านยังไม่มีหลานชายให้คุณปู่คุณย่าเลยลูกก็ดีครับถ้าได้ก็ดี
ค่ะ
แต่เห็นรูปลุงชายกับน้องปริมแล้วก็น่ารักมากๆนะคะดูอุ้มทะมัดทะแมงเลย
ค่ะอืม ค่ะ
ในรูปที่ลงในอินสตาแกรมของพี่มิกบรมวุฒิ
ค่ะค่ะก็ขอให้สมหวังนะคะพี่ชาย 40 ปีเนี่ยก็ถือว่าผู้ชายเนี่ยอายุเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้นเองนะคะไม่เหมือนผู้หญิงค่ะ
เหรอคะ
<laughs> ผู้ชายก็บอกเพิ่งเริ่มต้นนะ
<laughs> ผู้หญิงก็
เก็บเลยผู้หญิงเก็บ
<laughs> ยังได้อยู่นะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะ